โลกหมุนรอบดวงอาทิตย์ทุกวัน แล้วทำไมไม่เคยหล่นใส่มัน ลองนึกภาพโลกเหมือนเด็กดื้อๆที่วิ่งวนรอบกองไฟยักษ์กลางจักรวาลทุกวัน กองไฟนั้นก็คือดวงอาทิตย์นี่แหละ ร้อนแรงจนใครเข้าใกล้ก็ไม่รอด แต่โลกกลับเล่นม้าหมุนรอบมันได้อย่างสบายๆ มานานนับพันล้านปี คำถามคือทำไมโลกไม่เผลอหล่นเข้าไปกลายเป็นลูกชิ้นปิ้งไปแล้วล่ะ ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่า ดวงอาทิตย์ใหญ่มาก ใหญ่จนแทบจะเรียกได้ว่าเป็นเจ้าโลกของระบบสุริยะ น้ำหนักหรือมวลของดวงอาทิตย์ คิดเป็นกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของทั้งระบบสุริยะ ถ้าเปรียบเทียบกับงานเลี้ยง ดวงอาทิตย์ก็คือแขกที่กินอาหารไปทั้งหมด เหลือเศษนิดหน่อยให้คนอื่นๆ ซึ่งก็คือดาวเคราะห์อย่างเราๆนี่แหละ และแน่นอน เมื่อมีมวลมากก็ย่อมมีแรงดึงดูดมาก ดึงทุกสิ่งรอบข้างเข้าหาตัวเอง งั้นโลกน่าจะหล่นเข้าไปใช่ไหมคำตอบคือ ไม่ เพราะโลกเราไม่ได้อยู่นิ่งๆ มันกำลังเคลื่อนที่เร็วมาก เร็วขนาดที่ว่า ถ้าคุณนั่งรถไฟความเร็วสูง แล้วบวกความเร็วสิบเท่าเข้าไป ก็ยังช้ากว่าโลกที่กำลังวิ่งรอบดวงอาทิตย์อยู่ ความเร็วของโลกตอนนี้คือประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือพูดให้เข้าใจง่ายๆ โลกเราวิ่งรอบดวงอาทิตย์แบบซิ่งกว่าแท็กซี่ติดแก๊สในกรุงเทพตอนห้าทุ่มอีก ลองนึกภาพเวลาคุณขว้างลูกบอลออกไป ถ้าขว้างเบาๆ ลูกบอลก็จะตกลงพื้น เพราะแรงโน้มถ่วงของโลกดึงมันลงมา แต่ถ้าแทบกว่าปกติ ขว้างแรงสุดๆแบบจรวด ลูกบอลก็จะลอยไปไกลขึ้นเรื่อยๆ จนรอบโลกกลับมาที่เดิม และไม่เคยตกเลย โลกก็ทำแบบนั้นกับดวงอาทิตย์ โลกเหมือนกำลังตกเข้าไปหาดวงอาทิตย์ตลอดเวลา แต่เพราะมันวิ่งเร็วด้านข้าง จนทุกครั้งที่ตก มันก็พลาดไม่เคยชนกันตรงๆ นี่แหละที่เรียกว่าการโคจร มันคือการตกที่ไม่มีวันสิ้นสุด โลกตกเข้าหาดวงอาทิตย์ตลอดเวลา แต่ก็วิ่งเร็วพอที่ไม่ชน เหมือนคนจีบกันมานานแต่ไม่เคยได้คบจริงๆ สมดุลที่ลงตัวระหว่างแรงดึงดูดกับความเร็วด้านข้าง นี่เองที่ทำให้โลกหมุนวนได้สวยงาม ถ้าโลกช้าลงนิดเดียว อะไรจะเกิดขึ้น คำตอบคือ โลกจะค่อยๆหมุนวนเข้าใกล้ดวงอาทิตย์มากขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดก็หล่นใส่และกลายเป็นดาวลูกชิ้นยักษ์ถูกย่างกลางจักรวาล แต่ถ้าโลกดันซิ่งเร็วกว่าเดิม โลกก็จะหลุดวงโคจรหนีหายออกไปในอวกาศท่ามกลางความหนาวเย็น และดวงอาทิตย์ก็จะถูกเทเหมือนแฟนเก่าที่ถูกบล็อกไลน์ สมดุลนี้แหละคือเหตุผลที่เรายังมีชีวิตอยู่ทุกวันนี้ พูดถึงความเร็วแล้ว ต้องบอกว่าโลกเราไม่เพียงแต่หมุนรอบดวงอาทิตย์เท่านั้นนะ โลกยังหมุนรอบตัวเองด้วยทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ลองจินตนาการสิ ร่างกายเรากำลังถูกเผาเวียงรอบดวงอาทิตย์อย่างบ้าคลั่ง และแถมยังหมุนรอบตัวเองอีกต่างหาก แต่เราไม่รู้สึกอะไรเลย เหตุผลก็เพราะแรงโน้มถ่วงคอยกดเราไว้เหมือนกาว ถ้าไม่มีแรงโน้มถ่วง ตอนนี้คงลอยออกนอกบ้านไปแล้ว บางคนอาจจะสงสัยว่า แล้ววงโคจรมันกลมแป๊ะแป๊ะเลยไหม คำตอบคือ ไม่ โลกไม่ได้วิ่งเป็นวงกลมเป๊ะๆ แต่วิ่งเป็นวงรีบ้าง เข้าใกล้ดวงอาทิตย์บ้าง ถอยออกบ้าง ช่วงที่เข้าใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุด เรียกว่า perihelion และช่วงที่ไกลที่สุด เรียกว่า aphelion แต่ไม่ว่าจะใกล้หรือไกล โลกก็ยังอยู่ในเส้นทางปลอดภัย ไม่เคยตกใส่ดวงอาทิตย์สักที แล้วถ้าวันหนึ่งโลกหยุดวิ่งรอบดวงอาทิตย์จะเกิดอะไรขึ้น เอาง่ายๆเลย โลกก็จะหล่นใส่ดวงอาทิตย์ทันที แบบไม่มีเวลาให้เก็บเสื้อผ้าย้ายบ้านหรือบอกลาอะไรทั้งสิ้น กลายเป็นบาร์บีคิวลูกโลกในไม่กี่เดือน ส่วนถ้าโลกวิ่งเร็วเกินไปจนหลุดออกจากแรงดึงดูดของดวงอาทิตย์ เราก็จะลอยไปในอวกาศกว้างใหญ่ อากาศเย็นจับใจ และไม่มีใครเปิดแอร์ให้ปิด ที่ตลกคือบางคนยังคิดว่า โลกจะหลุดเพราะมนุษย์สร้างจรวดหรือสร้างตึกเยอะๆ บอกเลยว่าไม่ต้องห่วง ถึงแม้เราจะสร้างจรวดพันล้านลำ ก็ยังไม่มีทางเปลี่ยนวงโคจรของโลกได้ โลกใหญ่และหนักเกินกว่าที่เราจะไปแหย่ให้เปลี่ยนเส้นทางได้ง่าย ๆ สิ่งที่จะทำให้โลกเปลี่ยนจริง ๆ ต้องเป็นอะไรระดับยักษ์ เช่น ดาวเคราะห์น้อยมาชน หรือดาวดาวใหญ่ ๆ ผ่านใกล้ระบบสุริยะ พูดถึงอนาคต ดวงอาทิตย์เองก็ไม่ได้อยู่กับเราตลอดไปนะ อีก ห้าพัน ล้านปีข้างหน้า ดวงอาทิตย์จะกลายเป็นดาวดาวยักษ์แดง ขยายตัวจนใหญ่พอที่จะกลืนโลกเข้าไป ทั้งที่เราไม่ได้หล่นใส่มัน แต่มันจะโตมาหาเราเอง สุดท้ายโลกก็จะไม่รอดอยู่ดี แค่ยังอีกนานมากจนเราไม่ต้องกังวลตอนนี้ ที่น่าสนใจคือ หลักการเดียวกันนี้ใช้กับดาวเทียมรอบโลกด้วยนะ ดาวเทียมไม่ตกลงมา เพราะมันวิ่งเร็วพอที่จะตกและพลาดรอบโลกตลอดเวลา นักบินอวกาศที่ลอยอยู่ในสถานีอวกาศก็ไม่ได้ไร้น้ำหนักเพราะไม่มีแรงโน้มถ่วง แต่เพราะทั้งคน ทั้งสถานีกำลังตกลงมาพร้อมกันด้วยความเร็วเดียวกัน จึงรู้สึกเหมือนลอย นั่นแหละคือความจริง สรุปก็คือ โลกไม่ตกใส่ดวงอาทิตย์ เพราะมันกำลังวิ่งเร็วพอที่จะพลาดเป้าเสมอ เป็นการดวลระหว่างแรงดึงดูดที่ดึงเข้ากับความเร็วที่ผลักออก สองสิ่งนี้เต้นรับเหมือนแทงโก้จักรวาล สมดุลพอดีพอดีที่ทำให้เรายังมีชีวิตอยู่ทุกวันนี้ ดังนั้นครั้งหน้าที่คุณตื่นเช้ามาเห็นพระอาทิตย์ขึ้น ลองนึกไว้ในใจว่า เออ โลกเรานี่มันก็เก่งนะ เล่นกับไฟทุกวันแต่ไม่เคยพลาดเลยสักที แล้วคุณล่ะ คิดว่าที่โลกไม่เคยตกใส่ดวงอาทิตย์ เป็นเพราะฟิสิกส์ล้วนๆ หรือเป็นแค่โชคดีของจักรวาล ถ้าชอบสาระแนวนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพจ รู้ไว้ใช้จริงด้วยนะ